สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ให้ชมงวงช้างกันครับ น้อยมากครับที่จะได้เห็นความนิ่ง และถ้าเห็นกันชัดเจนก็งวงช้างครับ อันนี้ของปลายประเสริฐนะครับ ที่ปลายแหลมสุดนะครับที่ปลายแหลมๆนะครับ เขาเรียกว่าปลายองรีครับนะครับ ปลายองรีครับ การคัดเลือกช้างก็ ต้องคัดเลือกที่ว่า ปลายองรี ปิดมิดนะครับปิดมิดกับรูซ่องรูนะครับถ้าสั้นเกินก็ การเก็บหญ้าเก็บข้องก็จะ ไม่ได้ดีพอครับแล้วก็ตามตำราก็คือ จะเก็บเงินเก็บทองนะครับแล้วก็ เขาว่าช้างจะอายุยืนครับนะครับ นี่ผมเองก็ต้องใช้ความพยายามในการ จับมุมกล้องนะครับ เพื่อจะให้ทุกคนได้เห็นนะครับ อีก องค์ประกอบหนึ่งของช้างครับ คือองรีครับ ครับ หรือภาษาไทยเรียกว่าปลายจูจีครับ นะครับ นี่ครับดูความสวยงามของช้างครับ ก็ง่วงกองพื้นนะครับปลายประเสริฐกับ ช้างที่จะดูสวยนี่ ลักษณะดีก็คือ งวงเย่ยงวงยาวแล้วก็งวงกองพื้นครับ นะครับปลายประเสริฐงวงยาวแล้วก็กองพื้นเลยครับ นะครับดู งาก็ตอนนี้อายุประมาณเม็ด โดยประมาณเม็ด สิบเซนถึงเม็ดยี่สิบเซนนะครับ โอเคครับ อีกองค์ประกอบหนึ่งของช้างครับ ที่พา มาให้ชมให้ได้เห็นกันครับ คืองวงช้างครับ สวัสดีครับ